ส่องนักกล้ามหญิงหน้าหวาน พาไปดูเรื่องราวของ muscle บาร์บี้ นักกล้ามหญิงหน้าหวานจูเลียวินส์วัย ยี่สิบสี่ ปีชาวรัสเซีย ด้วยรูปร่างของเธอที่กำยำคล้ายกับผู้ชาย หรือปั้นรูปร่างเกินความเป็นผู้หญิงไป ทำให้คนส่วนหนึ่งออกมาพูดถึงในเชิงวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบ แต่เธอก็ได้เปิดเผยว่าไม่ได้ใส่ใจอะไร เพราะเป็นความคิดของคนรุ่นเก่า ซึ่งวันนี้เราก็ได้นำคลิปของเธอมาฝากกันด้วยค่ะ ไปชมพร้อมๆกันเลย
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ